หมาใหญ่กำลังแสดงพลังนะครับเอาแล้วครับโอ้โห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  โอ้โหหมาใหญ่สุดยอดดึงกันอย่างรุนแรงโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหหมาใหญ่หมาใหญ่สนใจกล้องนะครับหมาใหญ่สนใจกล้องครับตอนนี้ โอ้โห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 น่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมากโอ้โห น่ากลัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมาใบยอโอ้โหน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากโอ้โหหมาใหญ่น่ากลัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหคูครับตอนนี้โอ้โหนะครับเอาโอ้โห หมาใบยอหมาใหญ่ใบยอหมาใหญ่ใบยอ หมาใหญ่ไม่ใหญ่ไม่นี่หมาใหญ่ใบยอโอ้โหดึงสุดขีดสะบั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 ด สะบัดด้วยเร็วสะบัดโอ้โหหมาใหญ่หมาใหญ่โอ้โห
หมดแรงหมดแรงหมดแรงละ
ขอเคล็ดดิกูว่าเนี่ยบัตรหมดพอแรงขอเคล็ด มา สะบัดสะบัดโอ้โหดิ้งทั้งตัวทิ้งทั้ง หมาใหญ่แรงดีครับหมาใหญ่เนี่ยมองกล้องหมาใหญ่มองกล้องหมาใหญ่มองกล้อง
ไม่มองกล้องด้วย
หมาใหญ่มองกล้องหมาใหญ่อยากโชว์หมาใหญ่มองโมโหวิ่งใส่หากล้อง นี่นี่นี่หมาใหญ่มองกล้องได้ไงนี่
เหนื่อยใช่ไหมเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ยฮะ
นี่หมาใหญ่มองกล้องเร็ว มาต่อ เดี๋ยว หมาใหญ่มีเขินนะครับหมาใหญ่มีเขิน หมาใหญ่มีเขินนะครับ เรี่ยวแรงมหาศาลสะบัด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยหมาใหญ่หมาใหญ่เก่งมากหมาใหญ่เก่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยวคอเคล็ดลาเต้ เอา
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วลาเต้เหนื่อยแล้วเหลือหน่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ พอพอพอ
หมาใหญ่
ไป
เอา มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อีกมาบัดก็มาบัดกล้อง โอ้โหทิ้งทั้งตัวโอ้ปากก็มีแรงนะเนี่ยงับก็มีแรงนะหมาใหญ่สะบัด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 
กิ้ง
สะบัดสะบัดทั้งตัวเร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ละเต้มั่วละมั่วละ
มีเขินด้วยเว้ย
มั่วละ
ลาเต้มีเขินเว้ย
เหนื่อยครับไม่ใหญ่เหนื่อย ไม่ใหญ่เหนื่อยไม่สนใจแล้วครับ